จั่งซี้ล่ะก็เป็นหยังไปลูกหลานเลยสิบ่ได้กิน บ่ได้กินอันนั้นนำซะละพี่น้อง อดซะบืนเฮ็ดซ้ำซาขาดีขึ้น ถามมันผู้เพิ่นนั่นเป็นเข่าคือเจ้าของนี่เพิ่นว่าเพิ่นไปอั่นฉีดเข่าอยู่โรงบาลค่าฉีดเข่า5,000 บาท ป๊าดโธ่ว่าซั่นดอก ไปฉีดยา ก็อยากฉีดคือกันน่ะคันเรามีเงิน อยากฉีดลองเบิ่งคือกัน ฉีดเข่า5,000นะเพิ่นว่า ฉีดเพิ่นไปฉีดอยู่โรงบาลรามาบ่ เพิ่นไปฉีดมาเนาะ บ่ฮู้ว่าอันรักษาอันทุกที่นี่เขาฉีดให้บ่รึเขาจั่งใด สิไปลองเบิ่งอยู่ ไปฉีดเข่า มันเจ็บมันย่างยาก ย่างทำงานยากพี่น้องเอ้ย ขึ้นลงบันไดเขาเจ้าก็ยากยาก ช่วงนั้นหิวน้ำไปหดผักคักโพดมันก็เลยขาเสีย เลยเขาเจ้าว่าบ่ให้หิ้วหนักก็อดบ่ได้ก็หิ้วหนัก แม่นเฮาสินั่นก็ซ่างนั่นเขาเป็นลูกน้องเขาเนาะ เขาก็ใช้เฮาหิ้วนั่นหิ้วนี่คือเก่าล่ะ เฮาก็เลยได้หิ้วก็เลยเจ็บขาอยู่บ่เซาเทื่อ หิ้วกระเป๋าส่งเขายามเขาขึ้นรถหิ้วนั่นหิ้วนี่ยกกล่องยกหยังก็ยกคือเก่าล่ะพี่น้อง ก็เลยเจ็บ โอ้ย ยืนย่องก็บ่ได้เจ็บหัวเข่า ไป บ่ทรมานก็ทรมานคือเก่าล่ะยามบ่มีเงินไปหาหมอก็บ่มีจักบาทค่ารถค่าลาก็บ่มี เก็บไว้ถ้าให้ค่านมหลาน เก็บไว้ให้ค่านมหลานพี่น้องเพิ่นเอาไปก็หลานก็สิบ่ได้อยากได้กินอิหยังละเดี๋ยวเขาโทรมา นมก็สิเบิดอันนั้นก็สิเบิดอันนี้ก็สิเบิด ก็ยาก จำเป็นก็เลยจั่งซี้ล่ะ มีแต่แนวเป็นๆ นี่เขาว่าไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐแม่นสิทุกข์สิยากบ่เจ็บบ่เป็น บ่ป่วยบ่ไข้ก็ไคอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ยังพอสิหาได้อยู่เด้คันเฮาเจ็บเฮาเป็นร่างกายเฮา แม่นสิหาเงินหมื่นได้ก็บ่ยั่งดอก มีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมายคันร่างกายบ่แข็งแรงคือเพิ่นว่าอีหลีล่ะแม่นคือคำโบราณเพิ่นว่า รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ความเจ้าของเฮ็ดเวียกหลายหลายก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะ ที่แรกเริ่มต้นบ่ได้รักษาสุขภาพเจ้าของคักปานนี้มีแต่เฮ็ดงานกับเฮ็ดงาน กินจั่งใดก็กินเพราะว่า บัดนี้มาเป็นแล้วจั่งซี้แล้ว มาบำรุงทีหลังมันก็สายเกินไปเพราะว่าเราเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย คัน60กว่าขึ้นแล้วก็รักษายากอยู่ดอกว่า เพราะว่าเราเฒ่าเด้ มันบ่คือแต่เป็นน้อยเป็นหนุ่มซุ่มกัน เด็กน้อยเกิดใหม่ใหญ่หลังดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อ ผ่านเขาแล้วรักษาไปก็ส่ำนั้นน่ะ ได้ก็ได้ส่ำนั้นน่ะบ่ 100% ดอก เพราะว่าเราเฒ่าแล้วเรามารักษาเราทีหลังมันก็สายเกินไปที่ เพราะว่าร่างกายเราเซลล์เราก็เริ่มนั่นไปนำเราเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ เราเฒ่าไปตามวัยล่ะ พอเฒ่ามามันก็รักษายากตามธรรมดานะ มันสิยาดีปานใดก็ซ่าง การรักษาพยาบาลมันก็ไปตามอายุขัยเฮาล่ะ มันบ่แข็งแรงคือเก่าดอกเฮ็ดจั่งใดก็ได้ เบิ่งแต่เพิ่นมีเงินเพิ่นมีเงินกะด้อกะแด้เพิ่นไปรักษาเพิ่นยังไปบ่รอดเนาะ มันไปตาม เขาเอิ้นอิหยังล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปตามกรรมคือว่านะ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมคือเขาว่า เฮาเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นร่างกายเฮานี่ล่ะ เฮาบ่สมบูรณ์แบบ อ้าว ลูซี่ come back แล้วบัดนี้ลูซี่ Hello my friend Lucy, thank you you so much.